สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ พรมเปอร์เซียเบอร์ 4นะคะ ข้อดีของพรมเปอร์เซียเนี่ยก็คือว่านอกจากต้นของเขาสวยแล้วนะคะ ดอกของเขาก็มีขนาดใหญ่นะคะ ความใหญ่ก็ประมาณ 4 นิ้ว 4 นิ้วขึ้นไปนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นด้วย อย่างดอกนี้ของเราสมบูรณ์มากๆ เท่ากับฝ่ามือเลยนะคะ ถ้าเทียบแล้วใหญ่พอๆกับฝ่ามือ ก็เป็นความงามอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของเก๋งจีนที่เราชอบ อย่างต้นนี้ก็ออกดอกครั้งแรกค่ะ เป็นเบอร์ 4 เบอร์ 4 ลักษณะกลีบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านปลายก็จะอมเหลืองนิดๆนะคะ มีลักษณะ 5 กลีบ แล้วก็รอบๆของเขาก็จะมีขนเล็กๆแบบนี้นะคะ ช่วงเวลาที่บานก็จะบานประมาณตี 5นะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงเช้า ความสวยของเขาก็ สุดๆเลยนะคะ สวยมาก แล้วก็ที่สำคัญสายพันธุ์นี้ก็คือบานทนนะคะ ก็เป็นเก๋งจีนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เลี้ยงง่ายและดอกใหญ่ ในบรรดาที่เลี้ยงนี่สายพันธุ์นี้ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็สีสัน ปัจจุบันก็มีหลากหลายเบอร์นะคะ อย่างสายพันธุ์ที่บ้านเราก็ บานครั้งแรกก็คือเบอร์ 4ค่ะ แล้วก็ดอกของเขาก็มาเรื่อยๆนะคะ วิธีการเลี้ยงของเราก็คือ พักฟื้นไว้ในร่มนะคะ แล้วก็พาเขาเจอแสงแดดบ้าง เพื่อให้ต้นของเขามีสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงในร่มล้วนก็ โอกาสที่จะออกดอกก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาชอบแสง แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ แบบนี้ ออสโมโคสนะคะ ที่ต้น การรดน้ำก็วันเว้นวันนะคะ ไม่ต้องชื้นมาก ชื้นมากก็ ต้นของเขาก็จะเน่าได้ง่ายนะคะ การทำกิ่งก็ดูวิธีนะคะ แตงโมเคยบอกวิธีการชำกิ่งแล้วนะคะ ก็คือเลือกตรงข้อต่อนะคะที่ เล็กๆ ช่วงเล็กๆแบบนี้เราก็ตัดไปชำนะคะ ก็จะเป็นง่ายและไม่เน่าด้วย ถ้ายอดไหนอ่อนจนเกินไปก็จะทำให้ยอดของเขาเน่าง่าย นี่คือการดูแลเก๋ง จีนพรมเปอร์เซียนะคะ ก็คือสวยงามมากๆแบบนี้ค่ะ เราสามารถเลี้ยงได้ทั้งแขวนแล้วก็ตั้งนะคะ แต่ข้อการแขวนของเขาก็คือข้อดีก็คือว่าเมื่อกิ่งยาวขึ้น ถ้าแขวนเราก็ต้องวางทำที่วางให้สูงนะคะ เพราะว่ากิ่งจะได้ไม่ทิ่มลงล่าง การแขวนก็คือข้อดีคือเขาห้อยตลอดเวลานะคะ ก็ ทำให้ กิ่งลงมาด้านล่าง แล้วก็ เวลามีดอกดอกของเขาก็ไม่หักนะคะ ไม่ว่าถ่ายมุมไหนก็สวย เก๋งจีนพรมเปอร์เซียค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม